ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นฤมลก็ได้กล่องของมาดามฟินมาหนึ่งกล่อง ซึ่งครั้งที่แล้วเซตเนี้ยราคา 699 บาทใช่ไหมคะ พอดีว่าซื้อมาก็เลยให้คุณแม่ไปหลอดหนึ่ง ดอกไม้อะค่ะ แล้วก็ให้คุณน้าไป ให้คุณแม่ไปหลอดหนึ่ง คุณน้าไปหลอดหนึ่ง แล้วเพื่อนคุณแม่มาให้แม่บอกให้เพื่อนแม่หลอดหนึ่ง แล้วก็ให้คุณน้าอีกคนอีกหลอดหนึ่ง แล้วมันก็รู้สึกเหมือนกับว่าบางหลอดที่เรายังไม่เคยได้กลิ่น ยังไม่เคยได้ลองใช้อะ มันหมดไปแล้วอะก็เลยสั่งมาอีกนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวนะมันจะแกะให้ดูนะคะ เป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ กล่องนี้มูลค่า 699 บาท อุ๊ย โอเค รอบนี้ก็จะมีเหมือนเดิมนะคะ นี่ เป็นโลชั่นดอกไม้ 140 มิลลิกรัม แล้วก็มี 1 2 นะคะ 3 เป็นคลาสสิก 4 5 แล้วก็มีโซเซ็กซี่ด้วย 6 แล้วก็มีน้ำหอม ฟินมาดามฟินนะคะ ฟิน in Black นะคะ หลอดนี้ 50 มิลลิกรัม กับตัวสีเขียวเนี่ยค่ะ รอบนี้นฤมลได้มา 8 นะคะ 8 หลอด รอบที่แล้วนฤมลได้ของแถม เป็นครีมอาบน้ำเนาะ โอเคค่ะ จะมาบอกว่ามีแต่คนชอบอะค่ะ นฤมลเลยใช้ยังไม่ครบทุกกลิ่นเลยต้องสั่งมาค่ะ เป็นอันว่า โอเคค่ะ ซื้อแล้วใช้อีกค่ะ เพราะว่าติดใจ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ